เอาวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนอ่าน เนื้อเรื่องเกี่ยวกับข้าวแล้วหาคำที่มีวรรณยุกต์วรรณยุกต์ก็คือมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาที่เราเรียนไปแล้วนะคะเอาชี้ไปที่ใบงานที่คุณครูให้บรรทัดแรกอ่านพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ข้าวแต่ละเม็ดให้ได้รับประทานในทุกวันนี้ ชาวนาไทยผู้ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ต้องลำบากกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาให้เราได้รับประทานเพื่อประทังชีวิต
อ่าโอเคอ่านเก่งมากครูอยากได้คำที่มีวรรณยุกต์นะคะโดยจะให้นักเรียนออกมาเขียนคำวรรณยุกต์แล้วก็สะกดให้เพื่อนฟังอ่าจุฑารัตน์นะคะออกมาที่จะเอาคำไหนจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ เชิญค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ อ่ะสะกดให้เพื่อนฟังด้วยอ่านดังๆนะคะหันหน้าไป
ขออาวอเขาไม่โทข้าว
อ่าเก่งมากค่ะตบมือเพื่อนหน่อย อ่าต่อไปธนัตพรนะคะธนัตพรค่ะ เอาคำไหนดีจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านนะคะ อ่ะเชิญ
ทออีทีไม้เอกที่
อ่าตบมือเพื่อนหน่อย ต่อไปใครจะอาสาจะไม่เรียกชื่ออ่าเชิญจับกิจนะคะเก่งมาก เออ เราเก่งกันทุกคนนะคะเราต้อง ออกมาเขียนให้เพื่อนดูแล้วก็พาเพื่อนอ่านนะคะ อ้าวอ่านว่าไงคะอ่านให้เพื่อนฟังหน่อย
ออยอูอยู่ไม่เอกอยู่
อ่าใครจะไปออกไปอีกคะ อีกคนนึงอาสาค่ะ อีกคนนึงเร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะเชิญ อ่าดูนะคะคนเก่งของเรานะคะ
ตอแอแตไม่เอกแต่
อ่านักเรียนทุกคนเก่งมากนะคะ เก่งมากอ่ะตบมือตัวเอง